สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขุสุขคนสมองสบอนเด้อ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่บอลุงด้วยพี่น้อง
สองใหม่พี่น้อง
สั่งใหม่สั่งใหม่
สบายดีปะลุงแม่มามี
ได้ผู้ติดตามจักคนแล้วเถอะ
เช้าเบิ่งเช้า เจ็ดสิบบาทวะ
โอ้เจ็ดสิบปลายเลย ไวอยู่ เฮาเขาเบิ่งมื้อน่ะเห็นเช้ากว่าคน
อืม
เห็นอันน่ะอันลูกสาวจะแซ่หั่นเด้ ชื่อหยังก็
ลุงง่าย
บ่ผู้หญิงน่ะ แล่น แม่นแหละเอาเห็นแซ่เอ้าส่องไผเอาเฮาละกดเข้าไปเบิ่งเห็นเพิ่นแซ่ในเฟซแต่มันกดติดตามบ่ได้เนาะในเฟซ เห็นแม่บ่ลุงอ้าวเพิ่นตั้งช่องบ่วะ
อืม
ปอกหน่อไม้พี่น้องเอ้ยแม่น้องเด้อก็บ่ได้ขึ้นมาบ้านหลังสีเขียวหลายมื้อแล้วพี่น้องเอ้ย
รายเดือน
<laughs> เดี๋ยวแม่เฒ่าจะว่าเฮาลืมมันทางมาบ้านหลังสีเขียว
รายเดือนไม่เอาเลยรายเดือน
<laughs> อันมาล่าสุดแล้วบ่ได้ว่ามาบ่ฮอดซ้ำล่าสุดเอาหน่อไม้มาส่งอยู่หน้าเจสาย <laughs> ให้น้องออนเอามา
อย่าลืมนะคุณได้ขายประตูก็อย่าลืมอัดไข่ ไก่เขาไปจ่อกระสอบ
ไก่ นั่นเด้อ
เมนูแกงหน่อไม้พี่น้องมื้อนี้ อืมหน่อไม้ก็มีแต่หน่อ ไปหาเมื่อวานนี่อยู่ครัวนั่นจนบ่อยากพอแกง
อืมไปทำมื้อเช้านี่นะ
อืม
น้อยเดียวระยะนี่บ่เฮ้ย
จังว่ามื้อนี้เขาละซาวไปหากับเขามาเงิน ถ้าแม่น่ะไปเก็บขี้ตก
เออ ไปได้จะเถื่อแหละนะ
เก็บขี้ตกนะ หากลับไปซองมื้อนี้ไปเมื่อวานนี่กับมื้อนี้ มันมันเริ่มตกแน่พุ่นละไปเมื่อวานได้แปดเล่ม
แม่
เพิ่นก็เลยไปอีกมื้อนี้เพิ่นว่า
อืมอืม
จังได๋ก็ยากอีกแล้วเขาสิมาย่อเฮือนน้องแล้วก็ยากเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้เขา
อืมอืม
อีร้อยก็ไข้ร้อยด่า
อืม
มื้อเช้านี่กุมแท้หัวให้จนสวย แท้ผมเนาะ มันอัน มันอันหัวโปกลูกเฮาน่ะ ยาวอยู่หักครึ่งกลางน่ะมันเป็นเดินอยู่
แม่มากินเป็นเวลาลูกมันเลยมาโผล่
<laughs> เอ้ยผักคะกะ ผักคะก็บ่แม่นว่าแก่พี่น้องลากโลดคะแนวนี่แท้โอ้ จนว่าใบจนสิเหลืองมันทันมาแต่ไสอันนี้
ท่านมาแต่บ้านเนาะ
ซิมก่อน
กินแล้วนะบ่ต้องซีม
หวานบ่หรือส้ม
พอกินเลย
น้องออนว่า เมื่อร้านบ้านเพิ่นสุก ว่าเอามากินเด้อจนลืมข้าวยังบ่ได้กินนำน้องออนอยู่
บ่ทันนะ
อืม
มันห่วยเลยเด้
จนบักกะทันห้วยยังบ่ได้กิน
เอ้ามันมันบ่ได้ไปเก็บอยู่หน้าเขาเจ้า ไปเก็บมาให้ลูกมื้อไหนก็ได้หน่อยเดียว
ตีกันเนาะพี่น้องเอ้ย
มาทางได้มาไม่น้อยมาทางยังน้อยแท้
ไปที่สุด
ในอุ่นน่ะหวาน
มากินมื้อนะห้วย เมื่อคืนไอเบิดคืน
ถ้ามันขึ้นนะวานเด้ คือเสียงเปลี่ยนเนาะ ถ้าสิบ่กินแบบมันอยากเนาะ
ถ้าว่าบ่ได้กินได้บางทันกัน
แล้วถ้ามัน ถ้ามันต้นว่าในของมือสบกิน
กินแต่ละเทื่อแล้วบ่ค่อยบ่ค่อยจะกินเด้
มันกินแล้วโอ้ย
อันนี้เพิ่นมาให้แม่แบบ
ไว้นอน
รอบสุดท้ายแล้ว
อืม
แต่ว่าเวียมันหมดมาบ่ได้แล้วเนาะ
อืม หาคนแล้วเนาะ
ลายหมออยู่แต่น้ำมัน
มันกินแล้วไว้นอน
เริ่มดีแท้แล้ว
อิหยังเฮ็ดหวานนะแม่เฒ่า
หมอใส่
เขาอย่าเตือยหน้ามาให้
เออ
เออ
ดู หลายเติบเต็มหม้อน่ะที่เขาเฮ็ดน่ะ
บ้านนี้เพิ่นไปหาเขียดบ่ตอนค่ำ
อ๋อ
ให้เพิ่นอันแวมาเอ้าบ่ร้อยอันไว้แกงพุ่นล่ะบ่บ่ว่ะ
อืม
ให้เพิ่นอัน แวมาเก็บเอาผัก มากินผักกาดผักชี ผักก็มันจะเกิดโบะมาเดือนจ้ะ ว่าสิขึ้นในเมืองพี่น้องเอ้ยมื้อนี้โทรชวนน้องเยี่ยมก็มีจิดี สิชวนน้องอ้อนและขึ้นไปเป็นหมู่
เขาเมืองบ่
ลบแน่นี่นะ
โดย
ก็ชื่อยังนี่นะ
ไปเอากล่องให้หนูเยี่ยม
อืม
สงสัยยากน้องบ่รู้จั่งใด
ไปหมุกพานางไปว่าก็จนเบิดมื้อ
เออ
หิวข้าวจนสิตายเกือบแล้วไปผู้นั้นมานำลังเขาได้เมื่อก่อนอยู่ว่า
เอาของไปพนังท่า
บ่ได้นั่งค่ะและแบบว่าเขาจะเอาเจียห้องกันห้องกันผัดเอาผู้อยู่เทิงก่อนเนาะธรรมดาก็ต้องเอาผู้อยู่ลุ่มแล้วก่อนผู้มาก่อนเลยแต่พอจะเอาจับเจียเทิงก่อน
เอ อย่างไปแล้วก็จับเอาตะลุมนี่ของข่อยมาก่อนอย่าให้ท่าเฮิงหลายข่อยหิวข้าว
คนเต็มได้สิกล้าเนาะคนเต็ม
อาจจะดันเขาแนมหน้าผม
ก็เลยเอิ่น ออกมากินข้าวแล้วจะเข้าไปใหม่
ไปยังบ่ว่าน่ะ
อ่านป้าไปเปิดบัญชีดิ
ลูกมันคือ
เขาเห็นว่าน่ะพวกนี้บ่มีเงินดอกเขาว่า
มันสี่โมงปลายหรือวะ
อ้าวแต่สะออนเขาเจ้า
ลูกน่ะ
ฮะ
มันสี่โมงปลายเลยว่า
เอ้าอันข่อยไปอัน
บางคนเอ่อหิวเงินทงบางใหญ่มากนะ
ข่อยไปเอาเงินตอนน่ะอันออน
จับจับจับ
นั่นแล้วเขาจึง
ไปเพราะว่ายายน่ะไปนั่งอยู่บ่ออกมาจักเทื่อ
เขาจะสละเวลาปะ ชูไปเอาตัวนั้นแล้วตัวเงินแล้ว
นี่
อืม
ตัวเสียเงินเขาบ่อยากปานใดเอ้า
บัดแล้วออกจากธนาคารเพราะว่า
มือเขาก็เปื้อน
หิวธงดำธงบักใหญ่นะมีแต่เงินเป็นหมัดเป็นหมัด
แม่ว่า
หากเขาใส่ธงดำในเงินน่ะ เขาบ่ใส่ธงใสก็ยันปนหิวแต่ธงดำอย่างมาแล้วก็มาหอยจะเข้าโหลดข้ามมาเซยอะโกย เข้าโหลดถือแบบสบายสบายค่ะโหลดเงินดำหารับซิบใส่กระเป๋าวีสิบจอกสันซ้ำสัน <laughs> อย่าแต่มันเหี่ย เอาเงินเป็นหมัดเป็นหมัดใส่ต้องย้ายหอยใส่กระตาโหลดโอ้ยปวดโพ บ่ได้เด้จะได้หอยคือเขาเนาะ
จัก พอแต่ได้พายซื่อๆพายโทรศัพท์นะ
อืม
พายพายทงพายทงทงบ่มีเงิน
มีแต่บัตรเติมเงินแหละ
มีแต่มีแต่โทรศัพท์หันสิ
พายถุงที่ขาถุงก็ยังบ่มีเงินยังบ่มีใส่
โทรศัพท์กูหลายเครื่องเครื่องเดียว
<laughs> เห็ดยังไม่ถามวันนี้
ตามบ่ฮู้
โอ้สิตำหู
เนี่ย
ตำเป็นสางกินบ่
เอาตามหายบ่
เอายับออก ไม่ใช่เขายับไปพุ่น
เรียบมือเองก็ได้
ตำใส่มะกอกบ่
บอกกันแม่มาลูกนะมา
อืม หน่วยงามแท้
แต่เท่านั้นแหละเบิดเราทำผล ทำเอาไหม
อืม แบบ กินพะนะ
หึ
กินสมแห้งนะ
กินมาก็อมเนาะ
อืม
น้องไม้ไฟป่าว่าจะเอามานะ
ในบ้านนี่แล้วในฟาร์มบ่มีแล้ว
อืม ป้าหน่วยมะกะทันนะนะ
เบิดเลยเลยบอก
พี่น้องเบิ่งนู่นหน่วยมะกะทันนะนะ
อืม พวกหน้าขยันนะ เขาอัน บ่ไปขาย เห็นหล่น
ไป
กองหน้าขยะแก้ว ไปเปิดขาย
อายบ่
บ่ขาย
อยากพวกเงินเนาะ
ก็บ่พอเงินเขาเงินบ่แก้วเด้
เอ้า กี่ว่าแป้งนัวใส่รสดี
อืม
น่าจะนัวใส่รสดี
สาวจอยได้ตำหุ่งสรสดี <coughs>
เอาน้ำมาให้แม่สาวด้วยให้จองหน่อยบอก
จำมากระทั่งมาพาย
นั่นมันมากอก
อืม มันไปใส่เบิร์ดเสียเดียวนี่
เอาบัก
เออ
เราบ่เห็นไปขาย
มันมันมันบ่แม่นท่านสูงนั่นท่านวานเนาะ
อืม
คือบอกขายค่ะ มันพอได้ขายคือว่าเลยเนาะ
กินเอาเองกันนี่คือว่า
เห็นกงในบ้านน้องห้อยปังนะเออบ้านคือหมอค่ำเนาะ ไปขายนะป้าดโตมันกระทันหล่นนะมีจำนวนพวกใหญ่พวกใหญ่
แม่จ้ะ
บ่อยากแม่นนำกระทันหวาน
ก็อยากแม่งได้บางทันหวานนะ
ปลามามาสมนะพวกนี้
อืม
แต่ว่า
พวกกับพนักแต่ว่าน้ำบนน่ะ
แม่น พัวก็มา
ปลาปลา
มันเปิดสิมาเห็นหน้าแหลงมาจากแหละ
ก็ว่าอย่างกลางมันก็มัน
ไปพวกเราเห็นหน้าแหลงบ่
แม่นมันตันซุมเด้แม่เฒ่า เขาเฮ็ดนาแล้ง นาแล้งนั่นขี้เงาะเนาะ ดำก็ดำถี่ๆคือแน่อากาศหนาวๆผัดดำนา หนาวๆก็ย่างน้ำอยู่เบิดมื้อ <laughs> ขี้เงาะถ้ายามเกี่ยวผาเดือนแดดเดือนห้าเดือนหก แดดบ่มีลมนะโอ
เอาขนาด้นี้ยามเดียวก็ยังว่ากันทราบอยู่ได้เลย
ย แม่น บ่ดูเฮ็ดบ่ได้เลย ลาเลยพี่น้องคลิปนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่น้องเดือนหน่อยเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องกราบสบายดี